โอ้โห จอดตรงนี้เลยเหรอ
เอาย่ายเหรอ
เขาไม่เห็นเราเลย
ใครต่อย
หกคน หกคน หกคนปะ หกคน ใช่ปะ
ได้
ติด ชิบหายแล้วกูเข้าวง ตัวภาพ ตัวภาพกูแอบก่อน เฮ้ยเฮ้ยกูเครียด กูเครียด ดีแลนดีแลน ดีแลน ดีแลนดีแลนมานี่ดีแลนมานี่เร็ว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  มาไปหาลำไปหาไอ้ลำเร็วเร็ว
ลง เอ้ามันโดดหลอกเหรอวะ ไหนอะ
ข้างข้างหน้าเราเลย
สวัสดีฮะทุกคนฮะ
ไม่ไม่เราจะลงเนินมาทำไมอะ
ก็ลำอยู่นี่อ่ะ
ไม่ให้หลำขึ้นไปหาเราก็ได้ปะ มันขับวนอ้อมไปไม่นี่
คืออยู่ตัวไหลเข้าวงมาแล้ว พี่โต พี่โตตัวหนูกระแทกเข้าวงมาสลายฮามุง
ทำไมอ่ะ
หนูว่าชนในนี้แล้วแล้วตัวก็ไหลพุ่งเข้ามาในนี้เลย มีพี่ลำอีกนะ เออ
เยอะพี่เยอะมากใจเย็นใจเย็น
ทองสุกมีหกนะ ที่หนูนับไปคุมเนินก่อนก็ได้
เยอะกว่าหกเยอะกว่าหก
เดี๋ยวโกหกเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีพี่ลำอีกพี่ลำไปไหนอ่ะเดี๋ยวหนูหนูโทรก่อน
มาแอบนี่มาแอบนี่
พี่ลำอยู่ไหนไม่รู้
ใครไม่มี เอ อี ดี บอกค่ะ
หลำอยู่นู่นหลำอยู่นู่นหลำมาละ
แว
ข้างหลังนู่น
เอา เอ อี ดี ไหม
ไม่เอาครับ สลีปเหรอไม่ใช่หลำ
ลำอยู่นี่ลำอยู่นี่
นั่นรีบมารีบมา
ครับ
แอบก่อนแอบก่อนเขายังไม่รู้ว่าเรามาอยู่ เขาเขาจุ่มกล่อง
เขาเขาเห็น
ขึ้นเนิน
เขาเห็นแค่ยูนะกับดีแลนเมื่อกี้
เขาต้องอ้อมขึ้นเนินทางบ้านนี้มันไปได้ปะวะ
ได้
ก็มากับยูนะสองคนละตอนแรก
เฮ้ย
เฮ้ยไม่มีไม้เลยเหรอไม่มีไม้
นี้ไปได้ปะ
ไม่มีไม้ไม่ไม่ไม่มีไม้เล่นไม่ได้ด้วย
นับไว้ในตอนนี้นะครับคนที่เปิดเกมแรกคือแก๊งทองสุกเนี่ยดูเหมือนว่า
ทองสุกเก็บแล้วได้เลย นั่นไง นั่นไง เขาเก็บอยู่เขาเก็บอยู่เขาเก็บอยู่
เอาไหนก่อนเอาไหนก่อนเอาไหนก่อน
เขาเก็บอยู่
ไปไหนไปไปคนนึงไปไปคนนึงไปไปคนนึง
โอเค ฉันอยู่นี่ไปแล้ว ปึ๊บ สวัสดีพี่เจษฎาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณยูนะฮะ
สวัสดีวันศุกร์เจ้าค่ะ
สวัสดีวันศุกร์เช่นเดียวกันฮะ สาธุประดิษฐ์นะฮะ
สาธุหกเก้าค่ะ
ยอดเยี่ยมฮะ สวัสดีครับคุณดีแลนด์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เจษฎาพร
เขาบีบเขาบีบเขาบีบมา
สวัสดีครับคุณจีเนีย
สวยสวยสวย
เขาบีบห้าพยักมา ขึ้นมาก่อนไหม
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
ถอยถอยถอยให้เพื่อนขึ้น ไอ้ดีแลนด์สวย
แปดคนอะทองสุกอะ
ไม้หนึ่งสองสาม เขามีไม้สี่คนนะทองสุก ที่เหลือปากหมดเลย
หิวข้าวตุย ผมไป
เอาเอา เอดีมีมีครบทุกคนเนาะ
มีมีมี
โอเค
มีค่ะ
ก็ไปดีก็ไปดี
เขามาเยอะอ่ะ
ไม้เขาสี่คน
ผมอยากต่อยพี่บีซีครับ
ไม้
เราบีบห้าพยักไปหาเขาปะล
อืม มันจะเราจะอยู่นี่เลยนะ
ำเราไม่เราจะบีบห้าพยักไปไหมหรือว่าไง
มันไม่มีไม้อ่ะ
ที่แนวว่าเราบีบทองสุกไม่ได้ค่ะถ้าเราไปไปหาทองสุกปุ๊บเขาใส่เราเลย
เราต้องบีบห้าพยักอ่ะ
กระโดดกระโดดใส่เลยเนี่ย
งั้นไปเลยนะเอาเลยนะ
เนี่ยลงเนินเนี่ย
พี่พี่น้ำพริก สลบแน่ๆสลบสลบก่อนตีแน่นอนพี่น้ำพริกหนุ่มอ่ะ
โอ้ยหูแตกแล้วสุก อืมอืมห้าพยัคฆ์ไม่ไปหาทองสุกกันดิ
ทองสุกมาทองสุกมากลับก่อน
อุ้ย
เออไปดิ
ฉันเครียด
เจ็ดยับมาเจ็ด
อุ้ยเจ็ดยับมาจากไหนวะเพิ่งเห็น
ใต้
ทำไมยูตายโง่อีกแล้วยูซ่า
พอไปชุบพอไป
หมีมานะ กลับกลับมาฝั่งนี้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 
โคบดีแลนหน่อยโคบดีแลนหน่อย
ปล่อยปล่อยปล่อย
ช่วยดีแลนหน่อย
ได้ปะ
พี่หวานช่วยด้วย
เขาจะหล่น
ช่วยด้วยช่วยด้วย
คนจะชุบจะหล่น
มาโคบหน่อย
มันมันมันอันนี้ได้
เธอวิ่งนะเธอวิ่งเลยนะรีบเธอวิ่งเลยนะ
ลุกไม่ติด
สวยลิฟ มารับลิฟต์หน่อยดิ
น้องอยู่ขวาน้องอยู่ขวา
โอ้พระเจ้าจอร์จนี่มันยอดแย่
ตายพี่
เฮ้ยตัวกูแข็งน้อง
สวย
ช่วยพี่ว่าหน่อยช่วยพี่ว่าหน่อยเอาผมไปช่วยคนนึง
อุ้ย
ไปสวย
เอาละเอาละ
ชุบไม่อุ้มไม่ติด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยฝั่งนี้ไหมบู
อุ้มไม่ขึ้นอุ้มไม่ขึ้น
เพิ่งได้ยิน
ตอนชุบอยู่ไม่ได้เนาะ เศร้าจัดเลยวะ
ตัวเรียกไปเลยพี่อ้วน
เก็บเก็บเก็บกล่องเลยพี่พี่
จะตายแล้วหนูจะตาย
จะได้มึงโดด
มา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 
ระวังหมีด้วยระวังหมีด้วยระวังหมีด้วย
รอได้รอได้เขาจะหล่น ถอยเลยให้ปากกู
อะชงอะชิงกระชัง
หมีเขาเล่นให้อะนะ
จะอุ้มพี่โตยังไงวะ
มุมอับนะมุมอับนะมุมอับนะระวังมุมอับ เจ๊จะข้ามเจ๊จะข้าม
เฮ้ยกลับมากลับมา
คุมฝั่งกำแพงเราพอ
ไม่ล่วงฝั่งนู้นก็ฝั่งนี้
แค่เก็บไปเลยนะ
ตอนนี้
วิ่งไปโตวิ่ง
สวยพี่ เอาเอาดีเลยเหรอ
ใช่นี่หนูหมด
มันปีนก่อนไงมันก็อยาก
ดีเลยจัดเลยอ่ะ
มันอยากปีน
เย้เหลือกูคนเดียวเหลือฉันคนเดียว
เขาเพิ่งตอมอเข้ามาป่ะพี่อ้วน เขาเพิ่งตอมอเข้ามาไว้เขาตัวบักเมื่อกี้
หลังหลังหลังระวัง
เออแชลมแชลมแชลม พี่หมีพี่ไม่เข้าหรอคะพี่หมีหนูไม่เข้าใจ พี่หมีเข้าวงมาทำไม
โอ้ย ยิบหายแล้ว
ให้เพื่อนเล่นไปให้เพื่อนค่อยเล่น
โอ้ยกูอยากมีไม้กูอยากมีไม้
พี่ระวัง ไม้เข้าก่อนเลยพี่
โอ้ ฉันเต็มที่แล้วจริงๆเชื่อมีสี่ห้าคน
เก็บเลยเก็บเลยหมดแล้ว
ไล่อายุนะคนเดียว สบาย
เดี๋ยวเอาพี่อ้วน
หนูชูเวนนี่ไม่โตมาตาย อย่างน้อยหนูก็ทำพี่ทองสุกตายสองอ่ะหนูภูมิใจนะแค่นี้แหละ
หนูยอมเอาหนูให้ตายเลยพี่อ้วน
มีแต่วุ้งไม่เข้าฉันเศร้า
วิญญาณแมวมันเหยียบปุ่มชัดดาวน์ตะเกีย
โอ้หนูจูบตีนเขาเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูต้องเบิก เอ ดี แก๊ง เอ ดี แก๊งหมดแล้ว เอ ดี จนหนูเบิกมาหมดแล้ว อันนี้พี่เอด้าให้มาเล่นสองอัน มุมหากินของอายุนะ มุมหากินของอายุนะเสา
เหม็นขี้หน้าคนชื่อจีซี
แม่เหมือนโดนลุมเลยอ่ะอยู่แต่พุ่งเอาเราอย่างเดียวเลย
ฆ่าคุณหรือฆ่าเลย
ให้ปากฆ่าดิ
เหม็
มาเลยเอาหัวมาโหม่งไม้มา
ไม่นะตีพวกเดียวกันทำไมอ่ะ
เออเลื้อนปะเนี่ยไอ้เหี้ย
มันไส้ไงมีแล้วปะล่ะ
เกินไปวะ
ไอ้เด็กนี่เลื้อนนะ
เลื้อนเลื้อน
นั่นหมอนั่นนะ
มีของแค่เนี้ย ไม้ร้อยยี่สิบ
แสดงว่าเขาน่าเก็บไปแล้วมั้ง
ไม้ร้อยยี่สิบปูนสี่อัน
แต่ตอนแรกผมได้ kk มาแล้วนะ ได้ kk แบ็คมาห้าอันอ่ะโดนมาตัด
มีแค่เนี้ย
อ่ะไม่มี
เฮ้ยรอยสารเดียวกันเลย
เค เคอยู่ที่นี่ แล้วไม้แพ็คเอาไปพี่ใครเอาปะเอาไปเลย
เดี๋ยวเอาให้กู
เอาไปให้หมดเลยพี่
ทำไมของ
ปูนสี่อัน
อดีจังวะหนูฝั่งไหนวะอ๋ออยู่ตรงนี้
โคตรเดือดอะแอร์ดรอปเที่ยง เดือดไปเปล่าเดี๋ยวนะ พี่หลังพี่ดีมาแล้วเคสแล้วมีคนทำงานดำแล้ว
ขอบคุณครับ ขอบคุณที่เล่นด้วยกันครับ
สวัสดีวันศุกร์เจ้าค่ะ
สวัสดีครับอยู่นะ
พี่อ้นน่ารักทั้งหมดเลย
อืม
เร่งให้ผมหน่อยครับ
ถ้าไปจริงๆอ่ะเมื่อกี้ตั้งใจอ่ะจะบีบห้าพยักอ่ะเข้าไปหาทองสุกแต่ห้าพยักเอาเราเลย
ครับ
ผิดคาด หนูก็อยากตีไม้ ตีไม้ไปสามสิบสองทีแล้ว
หมดแล้วเนาะแผนนี้อ่ะแผนนี้อ่ะมีกี่คนที่เขาใช้
พี่โตหมูขอโทษ
อาจิวเจิ้งอาจิวเจิ้ง
โห หนูใช้เพนไป เยอะเกินไป เปลือง เปลืองที่สุด ใช้ไปสิบสองขวด
เรียบร้อยครับ
ใช่ทองสุกมาบ่อยขึ้น
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
เห็นหนูว่าหนูจะกุมมือนีแลนไปขอพี่ๆพี่ไม้ให้หมูหน่อย เออ หนูใช้เยอะไปอย่าฝืนนะต้องซื้อต่อ ต้องไปหาซื้อ
เรียบร้อยครับ
ดีแลน
ด้วยนะประกาศด้วย
ดีแลนอยู่ไหน เดี๋ยวอ๋อ
ไปเตียงสนามเลยครับ
ไอซิงกาซองลากาซิงกาซา
พี่โตไว้เจอกันนะพี่ผมไว้เจอกันนะครับผมไปตามหาแหวนก่อน
ตามหาแหวนอีกแล้ว
อ้าวแน่นอน
มันมันมันเพลิน โอ้ เรานี่นอกจากจะเป็นฮะ
ฮะ
อะไรหรอประเด็นคืออะไรหรอ
ไม่ไม่ยกพูดก่อน
นอกจากเราจะเป็นหน่วยซีแล้วยังเรายังเป็นนักลูดเสาอีกอะ
ไอ้เหี้ย